ไก่ย่างเป็นอาหารยอดนิยมของคนไทย รับประทานได้ตั้งแต่อาหารจานหลัก อาหารว่าง อาหารเรียกน้ำย่อย หรือกับแกล้ม ซึ่งในแต่ละพื้นที่จะมีสูตรเฉพาะแตกต่างกันออกไป แต่ส่วนใหญ่มักจะนิยมทำหนังให้กรอบ เนื้อนุ่ม และมีความหอมจากเครื่องเทศ นอกจากนี้อาจจะมีการปรุงรสเพิ่มเติม เช่น ทาด้วยขมิ้น หรือทำเป็นไก่ย่างนมสด ไก่ย่างน้ำผึ้ง เป็นต้น โดยรับประทานกับข้าวเหนียว และกับเมนูอื่นๆ เช่น ส้มตำ ลาบ เป็นต้นครับ และจากผลคะแนนโหวตสุดยอดร้านไก่ย่าง 3 อันดับแรก มีดังต่อไปนี้ครับ และตอนนี้นะครับก็ได้เวลาที่เราจะมาพบกับร้านไก่ย่างร้านแรกประจำวันนี้ ที่คุณคือผู้กำหนดโดยผลคะแนนโหวตอยู่ที่ 14.68% นั่นก็คือ ร้านลิขิตไก่ย่างที่เปิดขายมามากกว่า 54 ปี ร้านไก่ย่างในตำนาน ด้วยกิตติศัพท์เรื่องรสชาติที่นักชิมรุ่นใหญ่ต่างยกนิ้วให้ เพราะเป็นสูตรอีสานที่ได้รับการปรับปรุงจนถูกปากชาวกรุง ทั้งวิธีการนวดไก่ให้เนื้อหมาดน้ำและซับเอาเครื่องเทศหมักเข้าเนื้อแบบเน้นๆ ผลที่ได้ออกมาก็คือ รสชาติอันเข้มข้น จนไม่ต้องง้อน้ำจิ้มเลยล่ะครับคุณผู้ชม
สั่งอาหารร้านนี้ได้แล้วที่ TrueFood ผ่านแอป True ID
และร้านไก่ย่างร้านต่อไปที่เราจะต้องขอไปพิสูจน์ความอร่อยกัน มีผลคะแนนโหวตอยู่ที่ 25.53% นั่นก็คือ ร้านนิตยาไก่ย่าง เป็นที่รู้จักและนิยมชมชอบในกลุ่มลูกค้าจำนวนมาก เพราะวัตถุดิบที่ใหม่ สด สะอาด ผ่านกระบวนการปรุงโดยผู้ชำนาญการ อย่างพิถีพิถัน นั่นคือเคล็ดลับความสำเร็จที่ทำให้นิตยาไก่ย่าง มั่นใจในรสชาติที่เป็นที่หนึ่ง และมาตรฐานเดียวกัน ปรุงสดใหม่จากทุกจานเลยแหละครับ ส่วนเรื่องรสชาตินั้นจะสมคำร่ำลือขนาดไหน เชฟโอ และคุณหมูหวาน รอกันอยู่ที่ร้านแล้วล่ะครับ และก็มาถึงสุดยอดร้านไก่ย่าง ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดถึง 35.32% นั่นก็คือ ร้านไก่ย่างหนังกรอบป้าแก้ว ร้านชื่อดังย่านลาดกระบัง โดยต้นตำรับอาหารอีสาน ร้านนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของไก่ย่างเนื้อนุ่ม แต่หนังกรอบอร่อย แถมหอมกลิ่นเครื่องเทศอีกต่างหาก ทานกับส้มตำข้าวเหนียว อีกทั้งอาหารอีสานอีกหลากหลายเมนู เรียกได้ว่าอร่อยจนหยุดไม่ได้เลยล่ะครับ